เพราะลุ้นเนี่ย ได้เครื่องวัดเครื่องไหมเครื่อง
ได้แล้วหนึ่งอ่าง กะปิปากคลองครับ อันนี้ประมาณกี่กิโลครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับเอกช่อง Yin yang story นะครับวุ่นก็ทำงานว่างก็ทำเรื่อง วันนี้ผมไม่ได้ทำงานครับ แต่ว่ามาพามาดูการทำกะปินะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านปากคลองนะครับ ตำบลเกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จันทบุรี นะครับ การทำกะปิ อันนี้จะเป็น เคยที่เอาขึ้นมาทำนะครับ อันนี้เขาเอาขึ้นมาตากแล้วนะครับ อันนี้มันจะเป็นการที่เอาขึ้นมาตากแล้ว เดี๋ยว ต้องถามผู้เชี่ยวชาญครับว่าต้องผ่านการต้มหรืออะไรหรือเปล่า ที่เขาเอาขึ้นมาตากเลย ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะครับ ใกล้ๆบ้านนะครับ เลยพามาดู ตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาล ล่าเคยมาทำกะปิ ในเรือนี่เป็น เคยที่เขายังไม่ขึ้นมาตากครับเพิ่งไปออกเรือมา ได้มาเยอะเลยครับ นี่ครับ หมู่บ้านปากคลอง ตอนนี้คลื่นลมค่อนข้างสงบแล้วนะครับ เขาเลยออกไป เรือเล็กสามารถออกไปล่าเคยกันได้นะครับ จะไม่ค่อยมีมรสุมแล้ว ผ่านมรสุมมาแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ลงไปดูเคยนะครับ นี่ครับ เคยสดๆเลย สดๆเลยแบบสดๆเลยนะฮะ นี่ครับ นิ่มๆเลย เป็นอย่างนี้นี่เอง เขาใช้ลูกเคย เป็นเคยก็คือลูกกุ้ง เอาไปทำเป็นกะปิ เดี๋ยวต้องมาดูขั้นตอนแรกๆว่าเขา ไปทำยังไงมันถึงเป็นสีดำได้ สีดำสีชมพู เป็นแบบกะปิ
มันจะไปกั้นไก่อยู่มั้ง ของมีของดีเลย
อ๋อเก็บไว้เปื่อยไว้เลยนะ
เราขายก็ซื้อขายไป ให้มันตอม
นี่ตะแกรงหนึ่งมันได้สามารถได้กี่กิโลอะครับ
แกงอะไร อ่า เคยสดอะมันแค่20 โลอะ หรือว่าเคยสดแต่ที่ดุนมาจากนกเลียนะ
อ๋อ ถ้าเคยสด20 กิโล
20 กิโลอะ100 โลมันทำได้แค่33 โลอะ
อ๋อ โอ้หายไปเกินครึ่งเลยฮะ
อือหือ
หายไปเยอะเลย
หาไป
อืม ขอถ่ายหน่อยนะครับ
นะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ
เอา
ถ่ายรูปคนเคลียร์
ว้าวถ่ายรูปกะปิ
<laughs> ถ่ายรูปคนเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
เอาอยู่ไหนอ่ะ
มันไม่รู้แนวในการยืนนะ
อ๋อสวัสดีครับ
ไอ้ตานัทเขาเข้ามาทิ้งนี่ไอ้บัวมันออกไอ้บาสเนี่ย ไอ้บัวมันออกไอ้บาสเนี่ย
ลำใหญ่อะ
ไอ้บัวออกลำเนี่ย
ฮะ อืม พอว่าเราเรือมากกันเลย
100 โลจมแบบนี้สุขา10 โล
เพราะลุงเนี่ยทำให้ใจ ไอ้ทุนกันในเนี่ยเดี๋ยวจมอีก แล้วเครื่องใหญ่ด้วยยอด เครื่องรุ่นใหม่ได้พวกแม่ได้เครื่อง
ไม่ได้การ
นี่ครับ
ออกที่อื่น
ปลาตีนมาเก็บเศษ เคยกินนะฮะ
ว่าเล็ก
นี่มัน ปลาเคยมันเล็มเศษเคยที่ตกลงไป
ใส่ไม่ได้อะเดี๋ยวหยิบลงอีก
ที่แบบไหนที่จะดู เรือได้ล้ำอ่ะ มาแต่ยังไม่หวังอ่ะเนาะ
นี่ครับ
ยิงเขาปล่อยนี่ล้วนๆเลย
เคยเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันครับ มาดูขั้นตอนการทำครับ ตักเคยขึ้นมาเขาเลือก พวกปลาที่ติดมาด้วยก่อน กับกุ้งกับ เศษดิน แยกออกครับ เอาเฉพาะเคย นะครับ แล้วก็
เกิน1 กิโลเคย10 โล
เคย10 โล
สีห่อหนึ่ง
ต่อเกลือ1 กิโลแล้วก็ใส่สีห่อหนึ่งนะฮะ นี่ก็เป็นสูตร
สีผสมอาหารนะมั้ย
เป็นสีผสมอาหาร
สีกินได้
นี่ครับจะเป็นสูตรการทำกะปิ สีชมพูสด สีผสมอาหารวัตถุเจือปนนะครับ มาดูกันครับอันนี้คือขั้นตอนการทำ แต่จะมีขั้นตอนโม่อีก ครับ แล้วก็หมักเกลือครับ หมักเกลือ อ๋อแล้วใส่ถังไว้นานแค่ไหนถึงเอาไปตาก
แล้วแต่เวลาเราส่วนมากมันก็ประมาณ5-6
อ๋อ
โมงนะไม่ให้มือทีเดียวมามันกลัวยุง
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอาไป เกอะน้ำออกไง
อ่า
นี่เดี๋ยวเราหมักให้มันเข้ากันน้ำเนิ่มก็อยู่ในเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันออก
อ๋อเดี๋ยวมันจะละลายเป็นน้ำเลยใช่ไหม
เออมันก็แต่นี่เดี๋ยวเวลาเอา
ครับ
ถ้าเราใส่ตะกร้า
อ่า
ก็เอาอวนเอาฉิบเคยกองให้น้ำมันออกให้มันแห้ง
ครับ
ไม่งั้นเวลาไปตากไม่ได้ไงแฉะ
อื ม
เวลาทำอย่างนี้ถ้าอันมีลูกปลามีกุ้งเราก็หยิบออก
ต้องคัด กุ้งกับปลาออก
อืม
ให้เหลือเฉพาะเคยฮะ
เอากุ้งเอาปลาออกเอาตัวเคยอย่างเดียว
เสร็จแล้วครับกับการหมักบ่ม เดี๋ยวก็จะคุมนะครับกันแมลงไว้อย่างนี้1 คืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ เอาออกมาทำการตาก อันนี้เป็นขั้นตอน ก่อนตากนะครับ ปิดมุ้งอย่างดีเลย เดี๋ยวดูขั้นตอนตอนตากกันนะครับในวันพรุ่งนี้ โอ้ นี่ครับหลังจากที่เขาตากมาเขาก็เก็บรวบรวมมาครับ อันนี้ตากมาแล้ว1 วัน แล้วเดี๋ยวจะเข้าสู่ขั้นตอนโม่นะครับ นี่ครับเริ่มบดโม่แล้วครับ
เนี่ยเหรอ เออเนี่ยอะไรกำลังดี เอาไป ออกมาเต็มทุกอัน
นะ
เลยออกมาเต็มทุกอันเลย
ได้แล้วหนึ่งอ่าง กะปิปากคลองครับ อันนี้ประมาณกี่กิโลครับ
20 โลนะ21 20เนี่ย
21 โล เท่าไหร่อ่ะได้21 โลกับเคย
เคย100 นึงอะไรประมาณ30 โล
100 กิโลได้กะปิประมาณ30
เรา 35
กิโล
35เนี่ยขา 100 โล
หายไปเยอะเลยเหมือนกันนี่ นะครับ กะปิแท้กะปิบ้านปากคลองใหญ่ จันทบุรีครับ
หมดแล้วบอกให้ใส่อ่างใหญ่
โอ้ไม่หมดหรอก
อันนี้ก่อนนะฮะ
หมดก็ใส่อ่างใหญ่ก็ใส่อ่างใหญ่ ใส่พริก
เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ กับการทำเคยทำกะปินะครับ จากเคยสดเกือบ300 กิโลนะครับ ได้
110
ร้อยเท่าไหร่นะ
ประมาณ110
ประมาณ110 กิโลนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ง่ายเลยครับ ซื้อนะครับกะปิโลละ110 120 กว่าบาท ไม่แพงเลยครับ จากการทำวันนี้ นี่ครับกะปิ สดหอมๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับช่อง Yin yang story นะครับวุ่นกันทำงานว่างกันทำเรื่อง เดี๋ยว ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ